ออกเลยเนาะ
อีสัง
กินกับตำบักต้องว่าผักขะแยงเถอะนี่
มูแม่นสบาย
ตำบักต้องตำบักกินกับสมมะขามน้อยป้าทุ่ง
ปาโท
หมออีแดงนี่แหละ
คักขนาดเลยเนาะสบายดีเด้อทักทายสบายดีสวัสดียามแรงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยบัดสุขุสุคน เมื่อยแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
มือนี่ เมื่อยฮะต้องเติมพลังเนาะไอ้คำสี
เติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย
ถือเอียงอันนี้
อันนี้นะ บ่แม่นว่าดอกไฟอันแท็กซี่ได้พี่น้องจอกเด้อ
บ่แม่นหลอกไฟแสงสีเนาะ
จอกจอกพี่น้องเอ้ย Come on come on มาพี่เด้อ
Come on baby โอ้ยแรงขนาดนี้ยังแหลดปานนี้น้อยคำสีไปอยู่ไสเด้
มามามากินน้ำส้มน้ำหวานก่อน
คาสิคุ้ม เออ ให้มันสุดกันบ่เดี๋ยวสิเคิกเบียร์ให้คำสี
เออชุดก่อนนั่น
เอาหยินเห็นนอกในนะบาทหนึ่ง
บ่ได้ยินให้น้องนั่นอ้ายก็กินกันเลย
อันนั้นจะเป็นอัพหันพี่น้องฮู้บ่ว่า อันเฮาได้
เซเว่นเซเว่นเวนเซเว่น
บ่เซเว่นบ่
เซเว่น
โอ้เด็กเจ็ด
เจ็ดอัพ
น้ำก้อนแล้วก็น้ำเป๊ปซี่น้ำหวานนี่เป็นเงินจาก อ่า เปิดหมวกเมื่อคืนนี่
เห็นไปนี่บ่
ฮะ
ห้องเพลงไล่สดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ว่าน้อยลอยไหลสดในสองอันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสองตัวเก้าหั่นแหละไหลสดแล้วก็ไอ้กับซีเพิ่นห้องเพลงหึกินแล้วเว้ย
กินอยู่บ่นี่ ปกติเคยเห็นแต่เจะกินแต่น้ำส้ม
หือ
คือว่าบ่ได้กินน้ำอารมณ์นะแต่เก่า
ก็กินน้ำอับลมนั่นแต่ว่า
บ่นะ
เป็นหยังคือกินแต่น้ำส้ม
เจ้าบ่ได้กินที่น้ำอารมณ์
กิน
เฮาว่าเจ้าคลำกินน้ำอารมณ์นี่
คลั่มนี่เป็นหยังคืออับคลั่ม
บ่จะว่าบ่เห็นเจ้ากินแต่เก่ากินบ่เดี๋ยวนี้
กิน
เออ
ข้อยว่าจะสิว่าหมุกเด้นี่
บ่นะ
บ่แม่นมุกบ่นี่
ไอ้ที่ตักหนึ่ง
โอ้ก็ต้องขอบคุณขอบใจกัน
อ่านั่นหนึ่งพอแล้ว
เอื้อย IFC เนาะ
ใส่น้ำก้อนหลายๆจะได้น้ำหน่อยหนึ่ง
คืนนี้ สนับสนุนมา อ่าค่าไอ้คำซีของเพลงเมื่อคืนนี้
ทอดน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เต้นเยอะๆจนเดึกก็บ่ได้นอน
เมื่อคืนก็จะเป็นแอวคืน
เออ
ส่งท้ายหลวงพ่อคูณพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
แต่แล้วบางคน
อืม
เอาเลยบ่ได้เงียนไล่บ่คู่ก็ได้สี่ตุกนะ
มื้อนี้ก็ได้
กูเลยเจาะกันกินเนาะ
เอามาซื้อ
เอ้าซน
น้ำพี่น้อง
เชียส
เชียดๆอันนี้มันสองร้อยบาทเด้อเอามาซื้อน้ำเนาะยังอีก
มาทำแหละ
นั่นนั่นฮะ
ดำสุดแล้วบ่นานาทำแหละ
สิเมื่อแหละกินน้ำเออยินยินน้ำให้น้องเนี่ย
ตีเลย
แม่เขาบ่กินหรอก
ฮะ
ฮะ
เขาบ่อยากกินเนาะ
ไปแล้วเอ้ยมานี่ก่อนนะ
มาพี่ก่อนมานั่งก่อนเดี๋ยวฝ่าเมื่อ
เสียความรู้สึก
เออนะ
มานี่มานี่ไอ้ที่อยากกินนี่
สบายดีเบิ้ง
สวัสดีพี่น้อง
เท่าเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพศนี่ตัวบ่อะไรมากินข้าวเนาะ
บ่
มานี่ไอ้ที่อยากกินจะกินน้ำยังนี่
เฮาก็ลืมไป
อืมเขาบ่กิน
เอิ้นตัว
โว้ย
เอิ้นแล้วบ่
เดี๋ยวบุกินบ่
มานั่งกินก่อนยินยินให้มันโดด
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มามา
เขาบ่กิน
ไอ้บุกินก็มาหอมแก้มก่อนมาจากเมือง
เป็นหยังคือบ่กิน ฮะ
ฮะ
เป็นหยังคือบ่กิน
บ่อยาก
มีเบียกบ่
บ่มีดอก
บ่มีเราก็นั่งก่อนน้องหมอพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอยอะลูกไอ้ยอหั่นแหละหันเฮือนไอ้ยอเพิ่นอยู่พูนดำหน้าไว้แต่ว่าน้องหมอนี่ขยันนี่ดีพี่น้องเอ้ยนางก่อนบ่ฝากเมื่อพี่นางเด่นอยู่นี่ก่อนหาว่าบ่มีเบียก
แล้วก็เมื่อกันแล้วก็
เจรเจ้าอีกพุละหามัดก้าจังกินเมื่อ
เออ
หืม
แล้วก็เมื่อบ้านกัน
หรือว่าซิปซะเนาะ
จะสิเมื่อ
เมื่อซื้อของให้พอ มือเท่าก็มา
มาอีกว่ามื้ออื่นเช้า
ที่แล้วแหละในเมือง
เฮ้ยเสื้อเขาโลด
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมีผู้สาวเด้
ไอ้เบือกเสือไฟนะ ใจตัวเองไอ้ยังบ่เสือเลยคุณมือเนี่ยพี่น้องเอามา
ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ได้ได้เท่าไหร่
ได้
สองพัน
สองพันสองพี่น้องเนาะแล้วก็ของปีใหม่ต่างของปีใหม่อะหาของปีใหม่ออกห้าสิบบาทพี่น้อง
พอได้เอ้ย
ห้า
แม่นว่าซาปีใหม่ของเจ้าหาสิบบาทแต่ว่า
มาพี่ก่อนตีปีใหม่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
เอ้ย
มาพี่ก่อนปี
เจ้าหน้าปีใหม่เพิ่นสิขาหน้าให้พี่น้องเบิ่งเลย
อืมดูเยอะมาก
มามามา
กินแต่แนวมันกัดใสเนาะ
เนาะ น้องเริ่มเอง
เมื่อใด มื้ออื่นมาใหม่บ่
มือนมาใหม่มาใหม่แล้วกล้อง
ขึ้นก็เต้จากเมือเมือกัน
บ๊ายบาย จะว่าถามเมื่อตอนได้ขาขึ้น
ดำอีกก็ไปดำอีกจักหามันกล้าจากเมื่อไปเขาสิเมื่อแต่เอา
ห่อเลยอ่ะเอ้ย
อยู่ใส่จักลักจักกิโลเอา
ทำไม
อยู่ใส่บ่จักแล้วบ่เคยไปนะ
น้องเก้สิให้แล้วแนวเนี่ย
โอเคเสร็จแล้วคอยเอาน้ำน้ำเอียงว่านางเอกเขากิน
เจ้าเอาสิเอานำหยัง
โดยว่าสิบ่ซื้อของไป
สบายดีพี่น้อง
น้ำแดงว่านางเอกเขากิน
เอาน้ำอันนี้ก็ได้
เซเว่นอัพบ่
มาเก็บได้ยินเลย
โอเค
เฮ้ย
ห้องเพลงพังก็ที่เบิดแต่ก่อนมา
เอายินให้ของหมอนี่
กินเนาะเขาบ่อยาก
จะบ่อยากมาทำแหละ
หมอนี่แปลกไปหมอหมอนี่
สงสัยแฟนบอกเลิกนะตามเบิ่ง
เมื่ออันนี้น้อยๆโอกาสจนมือโพงความกาดหยาบตานี่แบบอ๋อปอใบแห้งพี่น้องเอ้ยหยาบแห้ง
หยามเนาะ
สีแรกแหละพี่น้องเอ้ยให้สุดท้ายอันนี้มื้ออื่นถือว่า ล้างมือล้างตีนใส่อันน่ะแต่งหน้าทาตา ใส่เจลหวีทรงผมเป้ยนั่งกินอัน
หมูกระทะ
หมูกระทะพี่น้องมื่น
มืออื่นเดี๋ยวว่ามืออื่นเดี๋ยวเนาะ
แล้วต้องแล้วมื่นนี่
มืออื่นต้องแล้ว
ไอ้กับซีต้องดูแต่ตีตีหาเลย
ไอ้ดำผู้เดียวก็ยังแล้วนะมื่นนี่นะ
ป๊าดคือสิหมูใช่ปะ
บ่ได้เบิดมือแล้วได้ผู้เดียวเฮ็ดนี่
นี่หรอ
บ่ได้ยั่งดอกอันนี้
เบิดมือนี่ได้
โอ้
โอ้มาแล้วหรอก
บ่ได้จะต้นเฉพาะแต่คาดอะไร
โอ้แต่ต้องขาดบ่
มาคันเอาแท้ๆก็ได้คือกันได้เบิดมือนี่ได้มันบ่ได้หลายนี่คันแยกเป็นให้ก็เป็นมามาแม่ใหญ่มามากินน้ำอารมณ์กันมา
ยุบพี่พี่ พี่พี่
เฮ้ย
เด้อเม็ด
มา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 กินนี่ก่อนมาเอ้ยมา
ชื่อ ชื่อมันนะกินบ่เบิดนี่
หมอคือบ่กินหมออินดี้
มองเขาจะเย็นแน่
มาพี่น้อง
บ่ตาเฮาบ่เห็นจัง
อินดี้ไหม
อายคนงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำส้มน้ำบาน
ฮะ
มาแม่ใหญ่มา
ตัวไรเวตตาตัวไรเวตตา
เนี่ยมามาเราเป็นใหม่ตัวอะไรของเจ้า
เออตัวนั้นแหละพอแล้ว
กล่องยินได้ยินดีโอ้
หมดก็เติม เฮ้ย
อินดี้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 
โอ้ย
เอา เอาหน้ายังไม่ใหญ่
เอาไม่เลยละ
นี่เด้เอาตัวนี้
เอา นี่บ่
มิดินล่าอะไรวะ
เออ
มิดา โอ้น้ำอัดลมลาวด้วยนี่
บ่เสร็จอยู่บ่อู้สมาเอาได้จะได้ดูคือ
อ่า
แสบน้ำที่ขาวๆตัวข่อยกินแต่แสบ
โอ้ย ขอบใจเด้อ
อ่า
จากน้ำให้คันนะ
คืออยู่ไกลทำแหละ โอ้แดดพอดีแยงตาพี่น้องเอ้ย ซุ้มคอ
เย็นชา
เอาดิ
เอ๊ะน้อย
ถึงที่ของคำเด้อหมอเด้อ
เอาจากแปดโมงแรงไปได้มันแล้วเลยมันนี้
เนาะไปดีนะ
เนาะ เอาเอานะ
เออ
เรียบร้อยหมดเลยกินกัน
เอาแค่นั้นนะไม่รู้
ล่างข้างในได้บางอย่าง
อืม
อะน้ำ
น้ำกินเออน้ำกินเอาลึกเลย
มาไหม
ก็เลยไอ้ก่อนหนึ่ง
ยันบริน้ำมันลมลายก่อน <laughs> เจนก่อนนะเอาน้ำมาได้ไอ้เป๊ปซี่ป่ะ
ๆอะไรอะไร
เป๊ปซี่เนาะ
ปนกันเลยเห็นไหม
โอ้คนจะเป็นเป็นงู
ดับ
โอ้สาสากินแล้วก็จะ อ่านี่ด้วย อ่านี่ด้วยว่าถอน
เอาก็แนวนะแนวนะมันนี้อืม
สบายดีเด้อแม่พี่น้องมือข่อย
มาดุนกันพี่น้องว่า
แล้วค่ะเอ้า
ปลาตัว
สิได้เอา
ก็ได้ทั้งนับ
มือจนโพง
บ่มื้อนี้
ก็ขอเออ
ถ้ามันมีขนาดได้เลย
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งไอ้วันโลกาจนมือโพงนี่นะปลาตัวทุกคนมาเบิ่งใกล้ๆห้ามแหละ
เปิดใกล้ๆน้ำแดงน้ำแดง
มันกะมันหยาบพี่น้องเอ้ยหยาบแท้หยาบป่าหยาบได้หยาบดี
ใส่ปีใหม่ของเจ้า
พื้นบอก
ปีใหม่มือนุ่มๆนะมาพี่มือข้างไหนใช้ข้างไหนมา
นี่ครั้งนี้แต่มันมันเปลี่ยนสี
โพงพี่น้องเอ้ยปลา
เล็บ
ให้นางคือสิบ่ปานใดเนาะ
เล็บไปจน เส้นหน่อย
โอ้ยมือโพะสี่โมงจังลกมือโพะ
เบิดได้เนาะสุก
ตามสิลง
บ่มีได้ของเจ้านี่
เพราะเขาสิไปเอาเจ้าเขาเอาลงมา
พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
คุณหลายๆเด้
คนเด
สป้
อ
อ
อนเซอร์มื้อนี้
สปอนมีเอฟซีเด็กมาเลย
เอา
สปอนเซอร์เงินห้อง
สปอนเซอร์ใช่
กระ
เพลง
โอ้
โปนม่วงเมื่อคืนนี่ดิ
หั่นเด้
ไม่ใช่สปอนเซอร์
เออ
มีแต่เป๊ปซี่เป๊ปซี่กับเซเว่นอัพแล้วก็มิรินดาบ่มีสปอนเซอร์เด้นี่เออ
บอม
FC เพิ่นเป็นสปอนเซอร์ให้พี่น้องเนาะขอบใจหลายๆเมื่อคืนนี้โอ้ยห้องเพลงจนคอจะแตก
ม่วนหลาย ๆเนาะ
นะ
จะปิดแหละ
ฮะ
เอาตัวได้นี่
เป๊ปซี่
มือครับพี่ไปขายน้ำไปดิ
ฮะ
ไปขายน้ำไปไปคลิปเลย
แม่นจักหน่อย
ไปทำหน้าแหลมเลยทำเพื่อเดียว
เดี๋ยวคนเดียว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสี่โมงจังลงบ่น้อยๆมันเฮ็ดให้มันเป็นเนาะเอาเต็ม
สมันจะได้ไลฟ์แต่
เมื่อยเลยเมื่อยก็พัก
เขาหัก
เขาเออเขาหักเลยเขาว่าเฮ้ยเขา
หากได้เมื่อย
แต่คำคม
บอก
หมู่ก็เฮ็ดคือกันหมู่ยังบ่เมื่อยหมู่เป็นช่างง่วงกูดอกยังบ่เมื่อย
อะไรเห็นกูบ่ลงมือเดียว
อืมมื้ออื่นมันสิแล้วบ่ล่ะกูก็สิไปอันนะ
แล้วแล้วมือตกแล้วนะ
สามคนสปอร์ตกันหั้นแหละ
แล้ว แล้วนะคอยหาประกันแล้วพันธงอีกนะคันมีอัดฉีดอีกแห้งแล้วไว้อีก
ยังอาชีพ
บ่แล้วคำสือ
เออเอาสปอนเซอร์อัดฉีดเด้เอาไล่ใส่พูละสามสิบมัดก้าที่บ่เบิดที่บ่แล้วบอกเอาสามคนเอาอย่างตัวอย่างว่าสามสิบก็ตกอยู่เก้าสิบมัดเก้าสิบมัดที่บ่ได้บอกครึ่งหนึ่งเฉพาะตอนเช้ายกตัวอย่าง
ไผแหน่หนึ่งสองสามคนหนึ่งได้นี่
เอาสามกับคนละสามสิบมัดก้าเอา
เออ ไปเอา
สามสิบมัดก้ากับสามคนกับเก้าสิบ
ตื่นแต่เลิกเด้อ
เก้าสิบมัดมันก็ได้ครึ่งหนึ่งนี่
เดี๋ยวจะไปนับบักน้อยๆใส่อีกจะเห็นมันเฮ็ดเวียก
วันนี้ตอนแรกมาอีกก็มีอีกก็เอิ้นเด้น้องกล้องนี่เด้ยังสิมาอีกนี่
จริงจัง
อืม
มันได้นับอาศัยอีกตัวแรกอีกพุละพุละสามสิบมัดก้ามันตกอยู่สำนี้มันบ่ฮอดสองร้อยมัดดอกนี่
แล้วว่าถึงสาถึงแม่
ตอนแรกหันเตรียมหมูกระทะ
เออก็คัดไปบ่แล้วก็บ่สุดหน้าหน้าหานเลยเราไปบ่สุดหน้าหน้าบ่ให้กินหมูกระทะมื้อ
บ่ว่างได้ลูก
<laughs> เนาะถือเพียงมันเน่งเลยนะนี่ซื้อปิดเลยนี่ เอาไป
พี่น้องเอ้ย
น้อยหน่อย
แบ่งกันแบบสเตนนะ
เออ หารใส่ถือแมทถือกระตลับแมทมาให้เด้อเป็นหน้าหน้าหารหน้าใช่
เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้กิน
ไปบ่สุดหน้าหน้าแม่นบ่ได้กินหมูกระทะมื้อ เอาแบบนี้เราได้
ย่าลูกสาว
ป้าดมาคนเดียวเลยบ้าน
ปาโท
บ่กินมาทำไรอาชีพอย่างไรนี่ฮะ
เอ้
เอา
ย
กินน้ำข้าวเจ้านี่
ก็บ่กิน
แผะกระเพาะวะ
มามามาที่อย่างไรนี่
ไปพี่น้องเอ้ยก็สิมีเพียงสำนี้แหละเด้อคลิปนี้เนาะ
แม่
พอกันมือหน้า
เอาน้ำตัวไหนเจ้า
จะให้กินบ่
น้ำเป๊ปซี่บ่
สำหรับมือนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
ฮะ เอาตัวไหน
เอาเงินมาแน่
อบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้อง